ไปเล่ชุดปฏิบัติการพิเศษฉก.ท่าเพชรของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ไปจับกุมนะครับนะทลายแหล่งผลิตยาแก้ไอปลอมในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ของกลางนับหมื่นขวดครับน้องยอมอ่านี่ขอบคุณภาพจาก
อืม
TikTok นะครับของทีมงานจุดฉก.ท่าเพชรสุราษฎร์ธานีนำภาพมาให้เราเห็นกัน
ค่ะ
นะครับน่าอยู่ในโลกออนไลน์ TikTok เนี่ยบอกเลยเห็นว่าจุดจับกุมเนี่ยภายใต้การนำของทันทีรุสุภาวีบูลพ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้สั่งการให้จุดปฏิบัติการพิเศษนะครับฉก.ท่าเพชรนำโดยหมวดเอกชัดชัยรักรักรุ่งนะครับ นำกำลังเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่อาคารพาณิชย์สามชั้นเลขที่สิบเอ็ดทับสามสิบห้านะครับอยู่หมู่สามหนองไทรพุนพินนี่เองไปถึงผันเรือครับตามภาพเราเห็นเลยครับเป็นโรงงานเลยน้องน้องยอม
อืมค่ะ
โรงงานนี้ผลิตได้กับผลิตยาแก้ไอปลอม <coughs> ขนาดยาอย่างปลอมเลยนะไม่ใช่กองเทครับและก็จับกุมผู้ต้องหานะครับก็คือนายสมชายสุวรรณโนอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับพร้อมด้วยของกลางประกอบไปด้วยยาแก้ไอเนี่ยมียี่ห้อกันนะนี่ขว้าแดงๆใช่ไหมดาทิสิ้นนี่แหละครับชนิดน้ำเชื่อมนะครับนี่คือคนสุราษฎร์เอ้ยกันมากของไทยนะได้ไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ขวดและยังมีขวดเปล่าอีกหมื่นสี่ร้อยว่าขวดนะครับมีขว้าอีกหมื่นสี่พันว่าขว้าและยังมีเครื่องตัดฉลากสองเครื่องมีทั้งสแตนเลสหนึ่งถังขนาดหนึ่งพันลิตรนะครับ
ค่ะ อืมอืม อืม
เครื่องรัดกล่องอีกหนึ่งเครื่องโอ้นี่มาท่านเลยนะปั๊มลมสองเครื่องนะครับเครื่องปิดขว้าอีกแปดเครื่องนั่นนี่มันโรงงานชัดๆนะครับและเครื่องบรรจุของเหลวอีกแปดเครื่องครับโอ้โรงงานใหญ่โตเลย
ค่ะ นั่นแหละค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งแมทค่ะส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพุนพินดำเนินคดีตามกฎหมายและก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะก็คือผลิตและขายยาปลอมตามมาตราเจ็ดสิบสองวงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติยาพศสองพันห้าร้อยสิบซึ่งก็มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีไปจนถึงตลอดชีวิตเลยและก็ปรับตั้งแต่
อืม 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 อืม
หนึ่งหมื่น บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทและก็มาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบปีปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่นบาทและการมีข้อกล่าวห้าผลิตยาโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตราสิบสองแห่งพระราชบัญญัติยาพศสองพันห้าร้อยสิบการมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
โอ้ อืม ครับ อ่า
บาทค่ะ
เอาเลยครับนี่ขอบคุณภาพจาก
อืม
TikTok ของทีมงานฉก.ท่าเพชรสุราษฎร์ธานีกันด้วยนะครับนะโอ้ต้องบอกว่าพอเห็นปนีน่าตกใจน้องยอมคนได้กินน้ำถอมอยู่คิดไอ้ดีนะครับนึ่งน้ำถอมอันตรายแล้วนะ
ค่ะ เรายาที่ได้มานี่มาจากโรงงานนี่ไหมอืม
อ่ามาจากโรงงานนี่มีเป็นหมื่นหมื่นขวดนะครับทีนี้ต้องถามว่าส่วนผสมที่ทำยาปลอมขึ้นมานี่คืออะไร
ค่ะ อืม
แน่นอนครับซี่ที่ผสมไม่ใช่ซี่ผสมอาหารแน่และกลิ่นไรที่แตงนี่ก็คงจะเป็นสารเคมีนะครับอันตรายนะครับนะอันตรายจริงๆฝากกันไว้ด้วย
อืม ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จับได้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ